สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์ต้นตำรับนะครับ เต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เต็นท์นี้เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อย้อมแมว มาขายให้ลูกค้าให้เสียชื่อเสียงเต็นท์ที่เราเปิดมากันอย่างยาวนานนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตรถในเต็นท์บางส่วนนะครับ ต้องบอกว่าบางส่วนนะครับ ผมจะทยอยอัปเดตรถที่มาใหม่คือมาใหม่เกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะอัปเดตรถที่ ยังอยู่ในสต็อกเราอยู่ด้วยนะครับ ควบคู่กันไปนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าเรามีรถอะไรบ้าง เราก็จะได้มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ อ่ะวันนี้อากาศดีมากเลยนะ อากาศเย็นลมเย็นสบายเลย มาใครว่างก็มาชมรถด้วยกัน เอาสักแถวหนึ่งนะวันนี้ เริ่มเลย เริ่มกันที่ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ ไม่ได้ลากจดนะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง สามหมื่น โล สวยกิฟรถคันนี้ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ รับประกันได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดด้วย ตัวท็อปสุดเขาก็คือตัว Premium Safety นะครับ ตัวนี้ตอนออกใหม่อยู่ประมาณล้านสองนะครับ มาอยู่กับผมนะ ผมตั้งไว้ที่ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน แต่ผมปรับราคาลงมาแล้ว เหลือเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน ผมลดไป เจ็ดหมื่น เลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มมาก ไม่สามหมื่นโลมาดูหน่อย มาดูหน่อยตากล้อง ดูภายในหน่อยครับ ดูเลขไมล์นิดนึง สวยมาก คันนี้แบบกริบเลย กริบจริงๆ ได้เครื่องไฮบริดด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Premium Safety แล้วด้วย ออปชั่นเต็มนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม มิติด้วยนะครับ กล้องรอบทิศทางนะครับ เขาจะมีตัวเลนอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ย สวยเลย อ่ะ ไปต่อกันเลยนะครับ ไฮบริดมาแล้ว มาค่ายของ Subaru บ้าง Subaru ปีใหม่ๆ เราก็มีนะครับ ตัวนี้เป็น Subaru Forester ปีเดียวกันเลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเนี้ยผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะเท่าไหร่ แต่เป็นตัว ไอ เอส แล้ว ไอ เอส EyeSight แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าบ้านเราแทบไม่มีขายเลยนะ โซนภาคเหนือนะ ผมลองเช็คดูนะครับ ได้สีขาวเดิมมาก คันนี้ก็เดิมสนิทเลย เลขไมล์วิ่งไป หกหมื่น กว่าโลนะครับ สวยเดิม รับประกันเหมือนกันครับ แล้วตรวจพบเจอทีหลังว่ารถเราชนหนักที่ความตัดต่อน้ำท่วม เราคืนเงินให้ท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เรื่องนี้สบายใจได้ครับ ซื้อกับบังนะครับ อ่ะ คันนี้ลองดู ดูคร่าวๆ ดูคร่าวๆ คันนี้ยังไม่ได้จับมาไลฟ์สดดีเลย ไลฟ์แค่คร่าวๆเฉยๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลองไปดูถึงด้านหลังเลยก็ได้ ราคาผมตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ออกใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ ตกข้าวตกผ่อนก็อยู่ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นประมาณนี้นะครับ สวยมากสีขาวขับดีมากผมเอาไปใช้ละ แข็งมากช่วงล่างแบบหนึบมาก มาต่อ มีหลายคันอยู่ มาค่ายยอดนิยมของบ้านเราบ้างนะครับ คนเหนือยังไงก็ต้องไว้ใจแบรนด์โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้หน้าหมูแล้ว หน้าเช้งของเขาแล้วนะครับ หน้าก่อนจะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ เป็นกระบะออโต้ สี่ ประตู Prerunner ยกสูงด้วยนะครับ ราคาใหม่ตัวนี้ก็มีเลขเก้าอ่ะ มีเลขเก้าเพราะว่าอะไร เพราะเขาเป็นตัว Mid แล้ว ตัว Mid นะ เขาจะมีสองรุ่นนะครับ ตัวธรรมดากับตัว Mid นะครับ ตัว Mid คือเขาได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอีกหลายอย่างเลยที่ตัว Mid ได้เลยนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้ สี่ ประตู อ่ะ ดูเห็น เห็นไหมว่าด้านข้าง ลองดู ราคานะ ผมตั้งไว้อยู่ที่ถูกมาก คันนี้นะ เช็คราคากับในตลาดได้เลย ผมตั้งเพียง หกแสนสองหมื่นห้าพัน อ่ะ ถูกไหมล่ะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ได้รีโว สี่ ประตูออโต้ไปเลย หน้าใหม่แล้วด้วย สีดำด้วยนะครับ เดิมๆเลย อ้าวยางยาง คันนี้เปลี่ยนยางมาให้สี่เส้นแล้ว เกือบลืม ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนที่ผมเองนะครับ รถเราก่อนปล่อยรถนะ เราเข้าศูนย์ให้ตามแบรนด์รถยี่ห้อนั้นๆเลยนะครับ โตโยเข้าศูนย์โตโย ซูบารุเข้าศูนย์ซูบารุ เชฟเข้าศูนย์เชฟ อ่ะ ต่อ ต่อเลยนะ ใครมีอยากได้ข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แชททักแชทสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เบอร์อยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับ โทรได้เลย บังบิดใจดี อ่ะ ตัวนี้เป็นจี๊ปบ้าง จี๊ปแกรนด์โชโรกีนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบห้า ราคารถใหม่อยู่ที่ ห้าล้านแปด นะตอนนั้นนะครับ เป็นรถนำเข้านะครับ ห้าล้านแปด แต่ว่าผมเอามาขาย ตัวนี้เป็น เป็นไอโช้คเป็นถุงลมนะ ผมเอามาขายอะเพียงไม่ถึงล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอามาแบบยั่วๆเลย รถในฝันของใครหลายคนนะ ของผมด้วยนะ ก็ขับนี้แบบเหมือนเหาะ แล้วได้เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน สามพันหก สูบด้วย หก วาล์ว ขับแบบเหมือนเหาะอะครับ เครื่องยนต์ดีเซลไม่จุกจิกด้วยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าลูกค้าเก่าอ่ะ ลูกค้าคนที่เราไปซื้อมาครับ เจ้าของเก่านั่นเอง อ่ะ เขา service ไปแล้ว ประมาณ สองแสน กว่า มีใบเสร็จอะไรให้ครบถ้วนนะครับ ก็เอาไปก็ไปใช้ได้เลย เขา service ใหญ่ไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะ ใครอยากได้ข้อมูลเดี๋ยว ทักแชทมา เดี๋ยวส่งมาให้ดูนะครับ ต่อกันนะครับกับ Ford อีกคันหนึ่งนะครับ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับใน พันแกร่งของเรารถขายดีของเต็นท์นี้เลย เป็น สี่ ประตูออโต้นะครับ ตัว Highlander นะครับ ตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็ได้หัวเกียร์ใหญ่แล้วนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเราตั้งเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ตัวตกผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่า แปดพัน กว่า อ่ะ ใครถามหารถตู้เยอะนะครับ มาแล้วนะครับ รถตู้ คันนี้เป็น Hyundai เอช วัน นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวดีลักซ์นะครับ มีคนจีบอยู่นะ มีคนจีบอยู่หลายคนเลย ใครสนใจก็มาได้เลยครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ไมล์วิ่งหลักหมื่นนะครับ Hyundai เอช วัน หน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นหน้าสุดท้ายของเขาก็คือหน้านี้เลยนะครับ ป้ายต่อกัน Ford อีกคันนะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัว Highlander ด้วยตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ ได้แม็กแต่งยางใหม่ผมจัดมาให้แล้วครับ ดูยางดูแม็ก ยาง all terrain แล้วนะครับ แม็กลายดอกไม้ครับ แม็กลายนี้สวยนะครับ เข้ากับรถเลย สีดำดุดันนะครับ มีจมูกมาให้นะครับ จมูกตรงที่ฝาโปรงหน้ามาให้แล้วนะครับ เท่เลยคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาผมตั้งไม่แพงเลย ต้องบอกว่าถูกมาก ตั้งเพียงปี สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า แท้นะครับ ผมตั้งตั้งเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถูกมากนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมาก ได้ยางใหม่แม็กใหม่ด้วย ก่อนปล่อยรถเข้าศูนย์รับประกันหลังการขายสูงสุด หนึ่ง ปีด้วยนะครับ เครื่องกล่องเกียร์ที่เต็นท์รับประกันเองนะครับ อ่ะ ต่อไป มาค่าย เอ็ม จี ค่าย เอ็ม จี บ้าง เอ็ม จี เราก็มีนะ มีหลายคันเลย เอ็ม จี แซด เอส นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมเลยโฉมปัจจุบันนี้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดีนะครับ ไมล์วิ่งไป ห้าหมื่น โล ห้าหมื่น โล คันนี้ ห้าหมื่น โล ไมล์แท้ทุกคันนะครับ การันตีเราไม่มีกรอไมล์นะครับ ลูกค้าซื้อรถมือสองกังวลอยู่แล้วนะว่ากรอไมล์มาหรือเปล่า ผมบอกเลยนะว่ากอง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้กอกันเยอะด้วย กอกันเยอะด้วย แต่เต็นท์เราไม่กอนะครับ เต็นท์ในเครือเราไม่กอนะครับ ไมล์เยอะก็ว่าเยอะนะครับ ไมล์น้อยก็คือน้อยตามจริงนะครับ ตรวจเช็คถึงต้นสายได้ทุกคันนะครับ อ่ะ คันนี้ราคาผมตั้งถูกมาก สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทได้ เอ็ม จี หน้าใหม่แล้ว เบาะหนังด้วย มารถกระบะราคาเบาๆกันบ้าง ตัวนี้นะครับเป็น Nissan เอ็น พี สามร้อย นะครับ ปี สองพ พันสิบหก สองพันสิบหก นะครับ ราคาผมตั้งเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับ ได้แม็กแต่งมาแล้วอ่ะดูแม็กหน่อย แม็กแต่งสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าฮะ ยางโล้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าใครเลือกคันนี้ผมแถมยางใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยสี่เส้นนะครับ แพงด้วยนะ ยางขอบใหญ่ แถมให้เลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับยางใหม่สี่เส้น มาคันนี้รถยอดนิยมอีกคันนะครับ เป็น Nissan เอ็น พี สามร้อย สี่ประตูตัว Black Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเราตั้งเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่ประตูนะ ย้ำนะครับว่าเป็น สี่ ประตูนะครับ ราคาตั้ง พอๆกับแคปเลยอะแต่ได้ สี่ ประตูอะ คันนี้ได้ใครได้ไปก็โคตรคุ้มเลย ต้องบอกว่าโคตรคุ้มเลยคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับ สติ๊กเกอร์รอบคัน Black Edition เดิมของเขานะครับ สีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากคันนี้หล่อเลย เกียร์ธรรมดานะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา อ่ะ มาที่ Isuzu หน่อย คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์วิ่งไป เก้าหมื่น กว่าโล ราคาผมลดอะจากตอนแรกผมตั้ง สี่แสนหกหมื่นห้าพัน เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ไฮไรเดอร์จากโรงงานด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงแล้วนะครับ อ่ะปิดอ๋อ คันนี้ขายแล้ว คันนี้ลูกค้ารอรับนะครับ คันนี้ลูกค้าขอ roll bar หลัง ขอเปลี่ยน อันนี้เอาเอาเอาแม็กไปทำสีอยู่ ก็คือขอขอเพิ่มอ่ะ เราก็จัดให้นะครับ แต่งให้ลูกค้านะครับ ได้ roll bar หลัง อันนี้ลูกค้ารอรับรถนะครับ รอรับรถ เอามาฝั่งนี้อีกหน่อย ฝั่งนี้นะครับก็จะมี เอ็น พี สามร้อย อีกคัน เอ็น พี สามร้อย สี่ประตู ไม่ใช่ตัวยกสูงนะ ตัวตัวต่ำ แต่เขาแต่งมาแบบหล่อเลย แต่งมาหล่อเลย ใส่แม็ก ใส่ยางใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จุดขายของคันนี้คือเลขไมล์ สองหมื่น โล ไมล์แท้ สองหมื่น โลนะ อ่ะ เปิดให้ดูไมล์หน่อย อ่ะ อ่ะ ดูกล้องเข้าไปดูไมล์นิดนึง กับดูภายใน ไมล์แท้นะครับ สองหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับ อ่า ดูภายในนิดนึง สวยเลยใหม่กิ๊กเลยนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ผมตั้งถูกมาก ตั้งเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มารับไปเลยนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หล่อแล้ว หล่อเลย ไมล์น้อยด้วยใช้งานยาวๆเลยนะครับ ขับดีมาก ตัวนี้นี่ครับ ที่ทีมงานของเรากำลังเช็ดอยู่คือ Isuzu D-Max สี่ประตูตัวต่ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต่ำ จัดทรงลงล้อมาแล้ว ข้อดีของคันนี้คือได้เกียร์ออโต้ นี่กำลังเช็ดสดๆกันเลย เกียร์ออโต้ไปดูเกียร์หน่อย เกียร์ออโต้จากโรงงานนะครับ หายากนะ กระบะตัวต่ำสี่ประตูเกียร์ออโต้บอกเลยหายากนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยขับขี่สบายนะครับ คุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับ สามีก็ให้ภรรยาขับได้นะครับคันนี้ใช้งานได้ทั้งครอบครัวบางทีเกียร์กระปุก ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปปิด